รำมือนั่งกล้วยรำเลยป่าให้เมียเมียรองนั่งขวา ซึ่งว่าพี่กล้วยสื่อเก๊กไอ้ไม่นี่ซึ่งกับเก๊กอันเนียนแจ๊กแจ๊กเอ็ดบอกไอ้เลือบอยู่เก๊กเป็นอูเลยไอ้ได้เปลี่ยนมัด เปลี่ยนจาดล้นลงก็เก๊กเก๊กเนียนปึ๊ดปึ๊ด นุกจริงก้องเรื่องเรื่องป่าปะไอ้นี่นุกกับดงมาใน ป่าปันนี้เราว่าเฉยสบายใจนะยังไงพี่สัตว์ป่ามันก็เยอะออกไม่รู้ปีโยปันนี้แหละคนเออโยกับโบสถ์ที่ละบินนี่เราเดินทางเดินไร่จะไปทำการแสดง อ๋อพี่หนุ่ยนี่เป็นศิลปินด้วยเป็นศิลปินเนาะไอ้เต็งนี่ก็ศิลปินมึงเป็นอะไรแล้วก็ไอ้เต็งศิลปินกูเปล่งบอก อ๋อเนี่ยมึงเป็นเปล่งบอกเออกูเปล่งบอกนี่แหละทุรินอ่าช่อทุรินติดดอกร้อยป่ะ นี่เอออ๋อเนี่ยมึงกับเปล่งบอกเป็นกันไอ้เต็งกับเป็นเลยกูอ๋อแกนใดนะนี่มึงกับโยกูแหละที่ไอ้เต็งฮะ กับโยกูแหละที่ นี่มึงไงกูกับโยมึงเออลองแหละที่เออไอ้โยก็ดีโยหนักคุณเออ ว่าหนักคุณโยล่อนะเวทนาเมนอ่ะ ได้ไหม โยมึงว่า กับปลิงบอกโยกูเออกับปลิงบอกโยมึงตัวเด็ดเฉยนะเออได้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 ไหนลองดูที่พี่เท่งไหนลองเด็ดที่ <coughs> โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ ก็ร้องโอ้ไอ้ร้อย ปัดเตยอ่ะ เห็นไหมโอ้โอ้ล่ะ โอ้จะเล่าไงจัดประวัติไอ้นู่หนุ่ย โอ้จะเล่าไงจัดประวัติไอ้นู่หนุ่ย ไม่ใจพูดคุย คนรู้จักก็ไม่ใจพูดคุย คนรู้จักก็เป็นลูกที่รักของลุงนูนก็เป็นโบตระกูลสูง
โบตระกูลสูงและเป็นโลกที่รักและของลุงนุน เป็นโบตระกูลสูง
แม่หนุ่ยเป็นเคยแล้วก็ไม่แจ้งจัด
ไง ว่าเอ้นี่ว่าไม่แจ้งจัด
แม่หนุ่ยเป็นเคยแล้วก็ไม่แจ้งจัด
เออตัวจ้า จ้าแจ้งจัด
พูดตามประวัติ
ใจเลย
ลุงนุนจูงกันพูดตามประวัติ
ใจเลย
ลุงนุนจูงโปโลดป้ายุงก้าวป้าเม็ดว่าลุงอานุนแกเย็ด
ได้เย็ด
หัวแม่ม พี่กันกว่าป้าว่าบอกกูได้กับมัว เปลี่ยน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 เพลงอาจารย์ไม่เอิ้นมาเด้ง เออว่าร้องเพลงร้องเพลงกันได้จ้างเงียบเงียบ พี่เด้งร้องเพลงได้ร้องได้น้องร้องเพลง เพลงอะไรเดียติงปอยั่วยั่วตะกิดป่านี้เออ ไอ้ยั่วยั่วอันนี้กูจบกันเลยเพลงเอ๊ะ จบเพลงได้เพลง มึงร้องได้ไหมเพลงร้องไม่เป็นเดี๋ยวกูจบบ้างเอ๊ะ ในมึงร้องร้องเนี่ยจักเพลงดิอ่ะจัดให้ครับอดสักเพลงหนึ่งนะเออเพลงไม่อยากพกเมียได้ไหม มึงร้องได้ร้องได้อยู่แล้วบายบาย นะหมอไม้กับพี่น้องเจ้าหน้านอนแล้วก็พี่น้องที่นั่งอยู่หน้าโรงนั่งเลยอยู่ไปถึงพี่น้องอยู่ปลาหน่อยนู้อ่าเออนั่งกินเหล้าอยู่กันยังนะหมอไม้จักหนึ่งคนนั้นเพลงไม่อยากพกเมียก็เสียงปรบมือตีพี่น้อง เออขอบคุณครับขอบคุณครับฮู้ฮู้ ก็ดนตรีตีไปล่วงไม่อยากพกเมียมาเลยเพลงนี้หมอไม้หนักคุ้นกับไม่อยากพกน้ำเม่นมาเลย ร้อย ไม่อยากเอาเมียมาเลยนะงานนี้ไม่อยากเอาเมียมาเลยกลัวเพื่อนมันเย้ยกลัวเพื่อนมันเย้ยว่ากลัวเมีย ไม่อยากให้เอามาก็ไม่ได้เพราะว่าไม่มีเบี้ยต้องขอเบี้ยเมียต้องขอเบี้ยเมียมาช่วยงาน ไม่อยากเอาเมียมาเลยแม่ทูลหัวเพราะทำให้ผัวรำคาญละจะเมาไงกลาดจะเมาไงกลาดก็เกรงใจ จะยกแก้วดื่มเหล้าก็ไม่สนุกเมียตาลูกเป็นไฟต้องนั่งเป็นใบ ต้องนั่งเป็นใบน่ารำคาญ ไม่อยากเอามาเลยแม่คุณเอ๋ยปล่อยให้นอนอยู่บ้านมาแล้วรำคาญมาแล้วรำคาญกี่ขวดใจ พยกแก้วดื่มเหล้าเข้าไปนิดเธอคอยสะกิดเอาไว้งานนี้เลยไหมงานนี้เลยไหมไม่ได้เมา ไม่อยากเอาเมียมาเลยนะงานนี้ไม่อยากพบเมียเลยเราเพราะไม่ได้เมาเพราะไม่ได้เมาต้องนั่งเซ็ง บอกกับก่อนเพื่อนเอ่ยอยู่ไม่ได้คืออยู่ไปยิ่งเซ็งละเมียบนเย่งเย่งเมียบนเย่งเย่งว่าง่วงนอน ไม่อยากเอามาเลยแม่คุณเอ๋ยปล่อยให้นอนอยู่บ้านมาแล้วรำคาญ มาแล้วรำคาญยิ่งกวนใจ พยกแก้วดื่มเหล้าเข้าไปนิดเธอคอยสะกิดเอาไว้งานนี้เลยไม่งานนี้เลยไม่ไม่ได้มา ไม่อยากเอาเมียมาเลยนะคืนนี้ไม่อยากพบเมียเลยเราเราไม่ได้เมาเราไม่ได้เมาต้องนั่งเซ็ง ขอกลับก่อนเพื่อนเอ่ยอยู่ไม่ได้คืออยู่ไปยิ่งเซ็งละเมียบนเยงเยงเมียบนเยงเยงว่าง่วงนอน ขอบคุณครับขอบคุณเสียงปรบมือนะฮะอ่าขอบคุณมากครับขอบคุณ บ้าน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  ตบมืออิดเดียเด็กมึงตบมือให้ตัวเองเออ ตบมือ ให้มึงลองตบมือได้ไหมตบเรือมือกู ฮะตบเรือมือกูปั่นเรือมือมึงตบเรือมือกูเออ เออไงตบเออ ตบรัวรัวเออเออเออตบข้างหน้า ตบข้างล่างย่า โลปี้อะไร บ้าน นุกบ้าบ้าเออบายใจบายใจทีนี้น้องตำรวจต่อเราเดินทางต่อหรือเปล่า เดี๋ยวเราพักผ่อนกันก่อนนะพี่หนูนุ้ยออกพักผ่อนก่อนใช่พักผ่อนกันก่อนนะ ในระหว่างที่น้องพักผ่อนเดี๋ยวให้พี่ทั้งสามคนเนี่ยเป็นเวรยามเฝ้ายามให้กับน้องนะแต่น้องจะขอพักผ่อนงีบสักประมาณครึ่งชั่วโมงนะพี่นะ งีบสักประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วเดี๋ยวเราค่อยเดินทางกันต่อ นะพี่นะอ่าได้ได้ได้ถ้าเป็นนั้นน้องไปจัดการนอนเดี๋ยวพี่โยกันสามคน ตกลงนะพี่นะกลับกลับกลับ นี่เรียบร้อยกูไปนอนนอนกันไอ้พี่นู่นนอนแล้ว อ่าอยู่ไอ้พี่นู่นอย่าผมนอนไม่หยุด นอนถึงเดียวอย่าผมเตรียมไม่บายก็ นั่งเลย เออตำรวจเดี๋ยวนี้เราหน่อยเราเป็นเวรยามกันเลย เฝ้ายามเออเฝ้ายามกันเราดีนี่ เฝ้ายามเออเป็นยาม กูอยู่นอกรั้ว ไอ้ร้อยยามเลย ร้อยกว่าว่า อืมไอ้นี่เราพลัดกันนอนป้นกันหนังไอ้เด็กพลัดกันนอนป้นกันหนังเออพลัดกันนอนป้นกันหนัง ตำเรือเราตำเรือเดียว ต่อเดี๋ยวปันนี้ว่าเด็กเรานับหนึ่งถึงสิบใครนับลงสิบ ได้นอน โอเคไหม ตำเรือก็นับหนึ่งถึงสิบใครนับลงสิบได้นอนก่อนนะ ตกลงได้ <coughs> หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนอนก่อนเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวจริงเดี๋ยวเดี๋ยว ใช่แล้วลองไงลองลองลอง โอ้ลองเออ เอาไหมเอาไหมเอาไหมลองเออ เอานับไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนอนแล้วเอาเดี๋ยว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 จริงเดียวได้แล้วลองจริงแล้วอ๋อจะลองกี่ย้อนแล้วก็แล้ว ลองกี่ที่บนล่ะ เอาเอิญเอาเอิญหนึ่ง สอง แปดอ๋ออย่าชอกันเลย แปดปลื้อ ถ้ามึงแปดแล้วกูต้องก้าว อันนั้นกูสิบนอนก่อนแล้วอ๋อปอบ ตัวก็พอชอกันแล้วกู อมายามที่เธอลับไล่ในปนา ไอ้แม่ไอ้มาราที่แปลงกายเป็นใจล้อ เดินป่ามาเจอจวนนวลละกอยากครึ่งกลอ เคลียกล่าวเจ้าเจ้างามสังเกตดูก็รู้ชัด เพราะว่าเรานี้พบสตรี โชคดีแล้ว โชคดีแล้วของเราพี่ปุ่นแก้ว พี่ปุ่นแก้วพี่เปียกมานี่เร็ว พี่ปุ่นแก้วพี่เปียก มานี่เร็วเราพบผู้หญิงแล้วนี่อยู่ในตั้มนี้อยู่ตัวอยู่ตรงนี้เร็ว เตียง อยู่น้อย น้อยอยู่ไหนอันอันเลยกับพี่ปุ่นแก้ว ไอ้เปียกมาเร็วๆไอ้เปียกเร็วๆไอ้เปียก ไอ้ปุ่นแก้วอยู่ไหน ไหนอยู่ไหน ลบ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  เป็ดบอมขึ้นคอไอ้เปรต แหลกกันไม่ได้แต่ว่านัวนอนอยู่ตรง น้อย นัวนอนอยู่ นัวนอนจ้าวัน อันนัวกะโย ไอ้นูมาจู ไอ้นูปลานอกเครื่องเบบตัวนั่งเปือน น่าว่าพุนจึกจ้า ดูเรียโยเต็มหมดเคยบุญแก้วฮาโรมันนูนอนอยู่นู่น ผมอยากได้ผู้หญิงคนนั้นเป็นเมียพี่พูนแก้วอ่ะ ผู้หญิงคนนั้นอยากได้น้องอยากได้เป็นเมียใจกับ ไปจัดการจัดการเลยยังเย่งบายกูคนกันเลยเดี๋ยวใจ กูใจเป้พี่พูนแก้วพี่เปียกเดี๋ยวเรือมาเกี้ยวมาเหยียดบุ้งมาเดี๋ยวอ่ะ เกี้ยวมากี่ปันตั้งกองนะกูอะ ลูกมาป่ะจัดการน้องเดี๋ยวผมไปจัดการก่อนต้องใจเวทมนต์กาตา สักกดไอ้บนนี้มันรับไอ้หมดจัดการเรียบร้อยครับไปพูด ผมเรียกพี่ปุ่นแก้วคนนี้แน่นอนที่สุดได้มาแล้วคนนี้ช่วยว่าเพื่อนเลย อ่า ช่วยไม้กับพี่ปุ่นแก้วไอ้จ้า โอ้ อ่า โอ้ ดูงามปฏิ ดูงามปฏิวะ เร่หอมเลย อ๋อ มันตดแตกหนังอีกนี่เฉย ผมแบบว่า โอ้แลบิ๊กกี้เราบ่ได้ดมทราบก็อ๋อ เจ็ดผมมันใจมาละกู ปาด โอ้ยจริงว่าป่ะ ก้าวไปเลยตั้งเดียวสิ ไว้แจ็คกูเม็ดเกตแล้ว เดี๋ยวก้าวไปลักไว้แจ็คบนนู้นรักดอก พี่ปุ่นแก้วทีนี้เราจัดการป้าผู้หญิงคนนี้นะ ไปเตะ ตั้มปู่เข้าหลับเลยอ่ะไปไปเดี๋ยวผมกลายเปียกเดียวตามผมมาจากนี้พี่ปุ่นแก้วกลับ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  ได้หรือไม่เล่า ไปให้หนึ่งแล้ว ได้หรือไม่น้องเปียก ก้าวไปให้แล้วไปลักเล็กไว้ ได้ไหมได้มาแล้ว ไว้เจ๊กเออได้มาแล้วแล้วไว้ดอก ได้มาแล้ว ไว้เจ๊ก ได้มาตีหนึ่งแล้วไว้เจ๊กกันได้มาแล้วเออได้มาแล้วไว้เจ๊กไม่รู้เคยเหยียดผมใส่กางเกงที่ม่วง หน้ามันหัวตื้อเบ็ดใจอัน เออได้มาแล้วไว้เจ๊กซึ่งเนี่ยปุ่นแก้วมึงดมแร่เถอะนี่ ไอ้ร้อยไงกูดมอันแหละเลยเจ๊งกัก ไอ้ร้อยเลยเจ๊งกักหลักเจ๊งเคยอ่ะ เหตุผมว่าไปเอาไว้เจ๊กเออกูหลักเจ๊งเคยทิ้งแล้วเหตุผมเอาไม้กูดมไอ้นั่งหนองเปียกนี่อ่ะ เมื่อได้เจ้าจะมนุษย์สุดดีนะ เมื่อได้เจ้าจะมนุษย์สุดดีนะ และรีบแบกปัก แป้หน่อยดูถึงผู้แพ้ ในที่สุดไม่ยอมมอบกายง่ายมาได้แต่แจกกลางกา แม่นารี ก็กล่าวมาที่สามนาย กล่าวมาที่สามนาย นายหนูนุ้ยนายเท่งนายศรีนวล โดนมนต์สะกดของยักษ์ยองแหยงเข้าให้แล้ว สามคนหลับสนิทโดยไม่รู้เลยว่าตอนนี้พระกามา โดนลักพาตัวไปเสียแล้ว ในขณะที่เขานอนหลับอยู่ทั้งสามคน จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นพี่น้องอยากรู้อยากทราบติดตามในฉากนี้ครับ โอจากแล้วถึงแซมปลาย อรินายโยธา โอจากแล้วถึงแซมปลายอรินายโยธา และทุกมันจะกองอยากเล็บจานิด จะเป็นตายรายดีไม่ได้กิน และทุกหรือพิษเวรหรือกรรม ทำจันใดก็จนตะวันเตียงเพง ก็นี่เทงตื่นนอน โอ้ นี่เบอร์วันเตียงแล้ว นอนมากูว่าว่า จนตะวันมันเตียงเป้งเต่งตื่นนอน สมสะตอนตื่นมาป่าสงใจ นวลควันตึงแกงหัวปัดกัวเกยโอ้ แกงปลาไหลใจจาพลูหมูปัดมัน แกงพุงปลามีอุ่นตุนดอกหมู ต้มต้มปลาทูไม่เบื่อย่างเนื้อจัน ลูกลองกองแตงโมที่นวลโอมานั่งรำฟัน กินตั้งวันก็ยังร้อยลวกอ้อยแกง อยากตูเรียนสักหน่วยหน่วยที่นวลจอบ อาจอกว่าเบ้อ อยากเรียนสักหน่วยหน่วยที่นวลจอบเอา มือขอบใจบีดจิ้มยิ้มไม่ปักต้องแล แต่ทุกดีไม่ปักปอก ไม่ปักบอกปอกให้เหนื่อยแรงมัดเปลือกให้แกงนักเอวบาง นวลนอนจีกวางเรียนไอ้ร้อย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  ไอ้ร้อยร้อยร้อยแต่ได้เรียนป่านนี้ร้อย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  ขนาดรับเบียดผมยังห้าจก ไอ้ปีนี้ก็รับโอ้นู่ก็เจ๊งเคยตังมาแล้ว ไอ้ดูด้วย กูมามันคนอย่างผม คุยเจ๊งตัง มิ้นเหยียดผมมันติดระบาดมา ไอ้ดูด้วย ไอ้ดูด้วย ลุก ไอ้ดูนุ้ยลุกเร็วเร็ว ลุก ลุกไอ้ดูนุ้ยลุกเนี่ยนอนลุกอยู่นี่ ยกขึ้นได้มีปัญหาแน่เด้ แก แกอิดไตอีกว่าป้า เออร้อย